สวัสดีครับ พบกับการสร้างสรรค์ผลงานด้วยโปรแกรม GSP นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาสร้างพลุสวยๆนะครับ มาเริ่มทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราไปที่เครื่องมือวงเวียนหรือเครื่องมือสร้างวงกลมนะครับ แล้วก็ มาวางตรงกลางเลยนะครับ ขนาดพอประมาณนะครับพอประมาณ จากนั้นนะครับให้เรานะครับไปซ่อนจุดที่อยู่บนเส้นรอบวงนะครับ จุดนี้นะครับ กดซ่อนโดยใช้ ปุ่ม คอนโทรล H นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็นำจุดนะครับ เครื่องมือจุดมาวางบนเส้นรอบวง นะครับ เป็นจุดใหม่นะครับที่ไม่ใช่จุดเมื่อกี้นะครับ เพื่อ ป้องกันการย่อขยายของ วงกลมนะครับ จากนั้นเราก็ สร้างส่วนของเส้นตรงเชื่อมระหว่างจุดสองจุดนี้นะครับ โดยการเลือกจุดทั้งสองจุดนะครับ แล้วก็กด คอนโทรล L นะครับ หรือใครจะไปที่สร้างแล้วก็ส่วนของเส้นตรงตรงนี้ก็ได้นะครับ จากนั้นครับ นำ เครื่องมือจุดนะครับ มาวางบนส่วนของเส้นตรงนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ ให้ดับเบิลคลิกจุดศูนย์กลางของวงกลมนะครับ เพื่อระบุว่าจุดนี้จะเป็นจุดหมุนนะครับ จากนั้นเลือกจุดที่เราวางบนเส้นบนส่วนของเส้นตรงเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ไปที่เมนูการแปลงนะครับ แล้วก็หมุนนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ให้ระบุมุมนะครับ ก็เอาสักสิบห้าองศานะครับ หรือใครจะ มุม คนละมุมก็ได้นะครับ ถ้าให้ชิดกันมากก็จะเป็นสิบองศาแบบนี้นะครับ ประมาณสิบห้าองศาครับ จากนั้นก็มันก็จะเลือกจุดที่เราหมุนไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ไปที่การแปลงแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับ กดหมุนไปเรื่อยๆเลยนะครับ หมุนมาเรื่อยๆนะครับจน ถึง เกือบเป็นครึ่งวงกลมนะครับอีกหนึ่งจุดก็จะเป็นครึ่งวงกลมแบบนี้เราก็อาจจะทำให้เร็วขึ้นนะครับด้วยวิธีการนะครับ ดับเบิลคลิกที่ส่วนของเส้นตรงนี้นะครับ ส่วนของเส้นตรงนี้เราดับเบิลคลิกครับเพื่อระบุเส้นนี้เป็นเส้นสะท้อนนะครับจากนั้นเลือกจุด ที่อยู่ตรงนี้นะครับ เลือกจุดที่อยู่ตรงนี้ ทุกจุดนะครับ นี่แบบนี้ครับยกเว้นจุดบน ส่วนของเส้นตรงไม่ต้องเลือกนะครับเราก็ไปที่การแปลงอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็กดสะท้อนนะครับ แบบนี้ครับ จะเห็นว่ามันโหว่ไปตรงนึงครับเราก็เลือกนะครับ แล้วก็ไปที่การแปลงหมุน สิบห้าองศาเท่าเดิมนะครับหรือใครจะหมุนไปเรื่อยๆจนครบรอบก็ได้นะครับก็ไม่ผิดเช่นเดียวกันนะครับนี่ตอนนี้เราก็จะได้ แบบนี้ครับอืม จากนั้นครับเราจะมาเปลี่ยนสีเพื่อให้มันมีความหลากหลายสวยงามนะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับแล้วก็เลือกสีครับ อ่านี่จะเป็นสีแดง แล้วก็เลือกสีที่มันแตกต่างไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ สามารถเลือกได้ตามใจชอบนะครับไม่ต้องเหมือนก็ได้นะครับ นี่ก็เลือกเลือกไปนะครับ บางทีถ้าสีเข้มเกินไปก็จะมองไม่ค่อยชัดนะครับมองไม่ค่อยชัดเวลา เราไปเปลี่ยนสีพื้นหลังให้เป็นกลางคืนเป็นสีดำอย่างนี้นะครับ มันก็จะกลืนกันไปนะครับ ลองดูนะครับ ถ้าได้สีที่ไม่ค่อยชอบใจก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ก็ใช้เวลาในการเปลี่ยนสี พอสมควรนะครับ อันนี้เลือกแบบไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ เลือกวนไปเรื่อยๆเลยนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมา กำหนดการเคลื่อนไหวนะครับกำหนดการเคลื่อนไหว อ่าให้ไปแบบนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราตั้งชื่อจุดดีกว่านะครับ อ่าก็จะมีจุด A จุด B จุด C ตรงนี้นะครับ ที่จะเป็นจุดที่กำหนดการเคลื่อนไหวนะครับ จากนั้นครับเลือกจุด B นะครับ แล้วก็จุด C นะครับ ไปที่การแปลงนะครับอ๋อไม่ใช่นะครับ ขออภัยครับ ไปที่ แก้ไขนะครับ ปุ่มการทำงาน แล้วก็การเคลื่อนที่นะครับ ปึ๊บอ่าปานกลางนะครับ ก็การเคลื่อนที่ปานกลาง ลองดูนะครับ ปึ๊บก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราเลือกสมบัติใหม่ลองดูนะครับ อ่าถ้าเป็นแบบนี้จะเป็นยังไงลองดูครับ อืมก็เหมือนเดิมนะครับ อ่า นี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เลือกจุด B แล้วก็จุด A นะครับ แล้วก็ไปที่ปุ่มเหมือนเดิมนะครับ แก้ไขนะครับ ปุ่มการทำงาน การเคลื่อนที่นะครับ ตรงนี้ให้ กดชั่วขณะนะครับ ชั่วขณะปึ๊บแบบนี้นะครับ ก็กด โอเคนะครับ อ่าก็จะชั่วขณะก็จะปุ๊บหายไปแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ ปึ๊บอ่าอย่างนี้นะครับ ปึ๊บอ่าก็จะเกิดแบบนี้ขึ้นมานะครับ อ่าจากนั้นเราจะนำเสนอ ตรงนี้นะครับ กดสองปุ่มนี้นะครับ แล้วก็ ไปที่แก้ไขนะครับ อันนี้เรากดตามลำดับนะครับ ปุ่มข้างบนก่อน แล้วก็ปุ่มข้างล่าง แก้ไขปุ่มการทำงานนะครับ การนำเสนอนะครับ อ่าก็ให้คลิกเลือกตามลำดับนะครับ ตามลำดับ อ่า ก่อนที่จะเริ่มต้นยกเลิกการยกเลิกการเลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ลบรอยก่อนที่จะเริ่มต้น ก็กด โอเคนะครับเดี๋ยวป้ายชื่อเดี๋ยวนะครับ ตั้งชื่อนิดนึงครับพลุกระจายก็ได้ครับพลุ กระจาย กดโอเคนะครับ อลองดูนะครับจะเกิดอะไรขึ้น ปึ๊บอ่าก็จะกลับมาที่เดิมนะครับแล้วก็กดปึ๊บก็ออกไปแบบนี้อีกนะครับอ่า ทีนี้ครับ เราก็มาเลือกจุด ทุกจุดนะครับ ที่เป็นที่เป็นวงกลมอยู่นะครับ เลือกจุดทุกจุดเลย อ่า แบบนี้ครับ เลือกจุดทุกจุดที่เป็นวงกลมแบบนี้ครับ แล้วก็ไปที่แสดงผลนะครับ แล้วก็กดทำให้เกิดรอยของจุดนะครับหรือคีย์ลัดก็คือ Ctrl T นะครับ ก็กดไปเลยนะครับปึ๊บแบบนี้ครับ มาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับนี่จะเป็นแบบนี้นะครับ เอาอีกที่นึงครับปึ๊บอ่า ก็จะเป็นแบบนี้อ่าทีนี้ รู้สึกว่ารอยเนี่ยมันจะอยู่ไม่จางลงเลยนะครับ ให้เราคลิก ค่าพึงใจคลิกขวาแล้วก็ค่าพึงใจนะครับลองดูใหม่นะครับคลิกขวา ค่าพึงใจนะครับ แล้วก็มากด ทำให้รอยจางลงตามเวลานะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาปรับความเร็วเอานะครับ นี่รอยมันก็จะจางลงแบบนี้เหมือนพลุนะครับ แบบนี้เลยนะครับอลองดูใหม่นะครับปึ๊บ อ่าแล้วก็ค่อยจางๆลงนะครับ เอาละครับตอนนี้ เราอยากให้มีตอนจุดพลุด้วยครับจากพื้นนะครับจุดพลุด้วยอ่าเดี๋ยวเราเลือก จุด A นะครับเลื่อนจุด B ออกมาก่อนนะครับเพื่อเลือกจุด A นะครับแล้วก็ไปที่ การแปลงนะครับ เลื่อนขนาน เลื่อนลงมาข้างล่างใส่เป็นลบเก้าสิบองศานะครับแล้วก็ระยะพอประมาณ มันจะมีตัวอย่างให้เราดูนะครับพอพอประมาณ สักแปดเซนติเมตรนะครับก็ เลื่อนขนานมาแบบนี้นะครับ ตั้งชื่อจุดนะครับจะได้เรียกตรงกันง่ายๆนะครับให้เป็น double click นะครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นจุด D ก็ได้นะครับ จะได้เรียกง่ายนะครับ ต่อไปนะครับเราก็มาเลือกจุด A แล้วก็จุด D นะครับจุด A แล้วก็จุด D แล้วก็กด Ctrl L นะครับกด Ctrl L จากนั้นนะครับ ก็ นำจุดมาวางบนส่วนของเส้นตรง เอ ดี นะครับ แบบนี้ครับ จากนั้นเราก็ เปลี่ยนสีนิดนึงครับขอเป็นสีเหลืองก็แล้วกันเวลาจุดพลุตอนแรกนะครับจากนั้นเราก็จะสร้างปุ่มให้มันขึ้นไปแบบนี้นะครับ กด ตั้งชื่อจุดนิดนึงครับ เปลี่ยนชื่อเป็นจุด E นะครับดับเบิลคลิกลงไปเลยแล้วก็ เปลี่ยนชื่อเป็นจุด E นะครับ เราก็เลือกจุด E แล้วก็จุด A นะครับจุด E แล้วก็จุด A แล้วก็ไปที่แก้ไขนะครับปุ่มแสดงปุ่มการทำงานนะครับ การเคลื่อนที่นะครับ ความเร็วปานกลางนะครับก็กดโอเค จากนั้น เราก็เลือก จุด E แล้วก็จุด D นะครับจุด E แล้วก็จุด D นะครับไปที่ แก้ไขนะครับปุ่มการทำงาน แล้วก็การเคลื่อนที่อันนี้เลือก ชั่วขณะนะครับแล้วก็กดโอเค นี่ครับ จากนั้นเราก็มาเลือกนำเสนอตัวนี้นะครับ สองตัวนี้ครับ ไปที่ แก้ไข ปุ่มการทำงานแล้วก็การนำเสนอนะครับ ก็เลือกตามลำดับนะครับแบบนี้เลย นี่นะครับก็กดโอเค ปึ๊บมันก็จะแบบนี้ครับขึ้นไปก่อน อ่าแล้วก็กลับมาที่เดิมนะครับ แล้วเราก็มากดเลือกจุด E แล้วก็สร้างรอยนะครับ ทำให้เกิดรอยของจุดครับแบบนี้ครับ อ่ามันก็จะปึ๊บขึ้นไปนะครับปึ๊บ อ่าแบบนี้ อันนี้ก็ เปลี่ยนป้ายใหม่เป็น จุดพลุนะครับ จุดพลุอ่าขออภัยครับ จุดพลุ กดโอเค นะครับ ทีนี้พอจุดพลุไปปั๊บก็จะเป็นพลุกระจายนะครับแต่ตอนจุดพลุเนี่ย มันก็จะมีปุ่มแสดงก่อนนะครับ มาดูนะครับ มันจะต้องแสดงจุดนี้จุด E ขึ้นมาแล้วก็ค่อยเคลื่อนไปนะครับแล้วก็ เลือกจุด E นะครับแล้วก็ไปที่แก้ไข ปุ่มแสดงการทำงานซ่อนแสดงนะครับ อ่ามันก็จะเป็นซ่อนจุด E แล้วก็คลิกขวาสมบัติไว้ก่อนครับ เอาอันนี้เป็น ซ่อน Object ตลอดเวลานะครับเฉพาะปุ่มนี้นะครับ ก็กดโอเคปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มซ่อนอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวสมบัติแล้วก็ ต่อไปนะครับ แล้วก็เลือกที่จุด E อีกเหมือนเดิมนะครับไปที่แก้ไขปุ่มการทำงานนะครับก็ไปที่ซ่อนแสดงเหมือนเดิม แต่ทีนี้เราจะเปลี่ยนปุ่มนี้เป็นแสดงนะครับ แสดง Object ตลอดเวลานะครับปึ๊บอย่างนี้นะครับ อ่า นี้การจุดพลุเนี่ยนะครับก็ เวลาเราจุดพลุปุ๊บมันก็ต้อง แสดงก่อนนะครับแสดงจุด แล้วก็ไปที่จุดพลุนะครับ แบบนี้นะครับต่อไปเราก็มา ดูตัวนี้บ้างนะครับ จุด B ดูบ้างนะครับจุด B แล้วก็ทำเหมือนจุด E นะครับ ไปที่ อันนี้เลยเลือกทุกจุดเลยครับมันจะได้ไปพร้อมๆกันนะครับ อ่า เลือกทุกจุดนะครับไปที่แก้ไข ปุ่มการทำงานแล้วก็ซ่อนแสดงนะครับมันก็จะเป็นซ่อนจุดแบบนี้นะครับเราก็ไปให้มันซ่อน Object ตลอดเวลา อันนี้จะเป็นของพลุกระจายนะครับซ่อนจุดของพลุกระจาย นะครับ แล้วก็ ทำอีกเหมือนเดิมครับ เลือกทุกจุดเลย อาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับตรงนี้ ไปที่แก้ไขนะครับปุ่มการทำงาน แล้วก็ซ่อนแสดงนะครับ แล้วก็คลิกขวาตรงปุ่มที่เกิดขึ้นมานะครับอันนี้เราก็จะเป็นแสดง Object ตลอดเวลานะครับก็กดโอเค ทีนี้เวลาเราจุดพลุเนี่ยมันจะเริ่มต้นด้วย แสดงจุด E ก่อนนะครับแสดงจุด E แล้วก็จุดพลุก็คือ เคลื่อนจุด B ไปหาจุด A นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะแสดงจุด B ตัวนี้นะครับจุด B แล้วก็ จุดที่เป็นพลุที่แตกกระจายทั้งหลายนะครับเราจะจะแสดงจุดอันนี้ขึ้นมาปั๊บ อ่าแล้วก็ กระจายออกไปนะครับกระจายออกไป จากนั้นนะครับ อ่าขออภัยเดี๋ยวเรียงลำดับใหม่เราต้องซ่อนจุด E ก่อนนะครับเอาใหม่นะครับ เราจะแสดงจุด E ก่อนแล้วก็ไปจุดพลุนะครับ แล้วก็ซ่อนจุด E ไว้นะครับ แล้วก็ไปแสดงจุดที่เป็นพลุกระจายนะครับพอพลุกระจายไปเสร็จปั๊บ ก็ซ่อนจุดทั้งหมดนะครับแบบนี้ ก็จะเป็นการเรียงลำดับในการจุดพลุ สวยๆของเรานี้นะครับ ไปที่แก้ไขนะครับก็ปุ่ม การทำงานการนำเสนอครับ ต้องกดตามลำดับนะครับ ยกเลิก ก่อนเริ่มต้นนะครับยกเลิกการเลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ กด โอเคไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับลองดูครับเกิดอะไรขึ้น พรึบพรึบ ก็จะเป็นแบบนี้ครับอ่าอันนี้ก็คือ จุดเริ่มต้นทั้งหมดนะครับอ่าลองดูใหม่นะครับ อีกหนึ่งรอบครับอันนี้จะเป็นลงไปที่จุดเริ่มต้นเลยฟึบ ฟึบ อ่าแบบนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราแสดงจุด E ขึ้นมาก่อนนะครับ เพื่อปิดชื่อมันก่อนนะครับนะดับเบิลคลิกตรงนี้เลยครับแล้วก็ติ๊กแสดงป้ายออกนะครับแบบนี้ อ่าก็ แสดงจุด B ก่อนนะครับนะแล้วก็ ดับเบิลคลิกที่ตัว B นี่แหละนะครับแล้วก็กดแสดงป้ายออกนะครับปั๊บแบบนี้ครับ อ่า อ่า ทีนี้เราก็ซ่อนพวกนี้ให้หมดนะครับ กดลากครอบแบบนี้เลยนะครับยกเว้น ตัวนี้นะครับ แล้วก็กด คอนโทรล H นะครับก็จะหายไปหมดเลยนะครับ เรียงลำดับการทำงานหกอย่างนี้นะครับเราก็เปลี่ยนสมบัติเป็น พลุสวยๆแล้วกันนะครับพลุ สวยๆแล้วก็กดโอเคนะครับ ปุ่มตรงนี้แล้วกันนะครับจากนั้นเราก็มาซ่อนตัวนี้ให้หมดเลยครับนี่ลากครอบเลยแล้วก็กด คอนโทรล H นะครับ อ่า ทีนี้มาเปลี่ยนให้เป็นกลางคืนครับคลิกขวานะครับกดค่าพึงใจนะครับ เราก็จะเห็นพื้นหลังนะครับตอนนี้มันเป็นสีขาวนะครับปึ๊บเราดับเบิลคลิกไปเลย แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีดำอ่า หรือเลือกตรงนี้ก็ได้นะครับก็กดตกลง แล้วก็โอเค เอาละครับพลุสวยๆของเรามาดูครับเป็นยังไง อ่าก็จะประมาณนี้นะครับ อีกหนึ่งรอบนะครับ อ่าก็จะได้พลุไฟสวยๆออกมาแบบนี้ครับ อ่าก็ถ้าชอบถ้ากดไลค์ด้วยนะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ